ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม ฉะเชิงเทราได้จัดปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์ ในโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์สุพจน์ อัตตทีโป นำพระภิกษุและสาธุชน สวดมนต์ทำวัดเย็น สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร จากนั้นพระอาจารย์อรรถชัย วัฒธรรมโม ได้เมตตาแสดงธรรมในหัวข้อเรื่องกัลยาณมิตร โดยมีใจความบางตอนว่า กัลยาณมิตรนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ แม้พระบรมโพธิสัตว์ในกาลก่อน เมื่อครั้งเสวยพระชาติเป็นโชติปาละ ก็ได้ฆฏิการะซึ่งเป็นสหาย ทำหน้าที่กัลยาณมิตร ชักชวนให้ได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญกับพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า และต่อมาโชติปาละได้บวชในพระพุทธศาสนา ซึ่งโชติปาละนั้นก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราในปัจจุบันชาตินี้เอง จึงจะเห็นได้ว่ากัลยาณมิตรนั้นมีความสำคัญมาก แม้พระบรมโพธิสัตว์ผู้ที่ได้สร้างบารมีมาอย่างเต็มเปี่ยม ก็ยังต้องการกัลยาณมิตร ดังนั้นขอให้ทุกท่านได้ทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตร ชักชวนผู้มีบุญให้มีโอกาสมาสั่งสมบุญร่วมกันค่ะ